อยากมีฟอนต์สวยๆในแอป PicsArt ทำยังไง ดูได้จากคลิปนี้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโออย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะ
เข้าไปที่ font dot com นะคะ แล้วเราเลือกฟอนต์ที่เราชอบเลยนะ ครูยุ้ยเลือกเป็นฟอนต์ทินทินนะคะ ไปตรงคำว่าดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดด้านล่างเพื่อไปดูรายการดาวน์โหลด กดเลือกฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมานะจ๊ะ เสร็จแล้วให้เรา unzip ไฟล์ก่อนเลยนะคะ เมื่อ unzip เสร็จกดเข้าไปเลยค่ะ เลือกด้านล่างนะจ๊ะ แล้วกดไปที่ PicsArt แค่นี้นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะใส่ตัวอักษรเลยเนาะ เลื่อนไปล่างสุดก่อนก็ได้นะคะ ครูยุ้ยเลือกเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบว่างๆนะคะ แล้วเราก็เลือกพิมพ์ข้อความครูยุ้ยนะ ก็พิมพ์คำว่าครูยุ้ย กดลูกศรชี้ขึ้นด้านซ้ายนะคะ เสร็จแล้วก็กดฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาใหม่ได้เลยนะคะ มาแล้วทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวครูยุ้ยปรับเป็นสีขาว แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อย